เรน่าขึ้นมาข้างบนฉันจะคุยกับเธอ
ไม่อะฉันไม่คุยไม่เห็นแล้วว่าฉันกำลังยุ่ง
นี่เธอจะต้อง
พี่นิชอบ
มิตาลี เป็นอะไรอะ
มิตาลีเกิดอะไรขึ้นกับเธอไม่ร้องนะไม่ร้องขึ้นไปห้องเธอเดี๋ยวนี้เลยปะ
ก็ผมบอกแล้วว่าจะจ่ายคืนทุกสตางค์ไง แต่ตอนนี้ผมต้องการเงินด่วนเวลาคุณต้องการเงินอ่ะผมไม่เคยให้ยืมหรือไงล่ะฮะจำได้ไหม ใช่ผมเข้าใจทุกอย่าง <laughs> ทุกคนเห็นแก่ตัวทั้งนั้นเลย ฉันยังหาเงินมาไม่ได้พวกเขาก็เอาแต่โทรจิกฉันจะไปหาเงินจากไหนมาคืนพวกเขากันแน่ล่ะเนี่ยฮะ มีใครอยู่แถวนี้
เกิดอะไรขึ้นที่นั่นแผ่นดินไหวเหรอ
แผ่นดินไหวเหรอ
ใช่
มีรายงานข่าวอันน่าตกตะลึงเกิดขึ้นค่ะ ทางการได้รายงานมาว่ามีพายุหิมะมุ่งตรงไปยังซอนก้า
ไม่เห็นมีข่าวแผ่นดินไหวในทีวีเลยอ่ะ
พี่ก็น่าจะรู้มันมีแผ่นดินไหวจริงๆทุกอย่าง
ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนว่า
รวมทั้งเพดานร่วงลงมาฉันพยายามหนีเสาก็เริ่มล้มลงมาและหลังคาก็พังลงมา
มิตาลีมันพังลงมาทั้งตึกเลยเหรอ
ไม่มีแต่บ้านเราเท่านั้นนะเรน่า
นี่ไม่ต้องกลัวนะใจเย็นๆมิตาลีดื่มน้ำก่อนนะ ไม่ต้องห่วง ทุกอย่างจะเรียบร้อยรู้ไหม ผู้รับเหมาจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้เขาคงใช้วัสดุปลอมเนี่ย ฉันจะต้องบอกพ่อให้ไล่เขาออกเขาต้องได้รับบทเรียน อย่าห่วงเลยไม่ต้องร้องนะ
มิตาลี
ไม่ต้องร้องไม่เป็นไร
ยุกไปกับเธอนี่เขาอยู่ไหนล่ะ
พี่ยุกทิ้งฉันไว้อยู่ที่นั่นแล้วก็ไม่กลับมาเลย
เธออยู่ที่นั่นคนเดียวเหรอ
ฉันได้กลิ่นเลือดของเขาเลือดใครบางคน ผสมอยู่กับเลือดเขา
ภูลีบอกฉันว่าที่ที่พรหมรากสดตายเธอได้กลิ่นเลือดคนอื่นผสมอยู่กับเลือดของเขา การผสมของเลือด น้ำท่วมละ แผ่นดินไหว
นี่เรน่า ใจลอยไปไหนแล้วเนี่ยฉันพูดกับเธออยู่นะ
ใช่ ฉันต้องไปแล้วล่ะ
อันนี้จะไปไหนอะ
ไปร้านของชำเราต้องใช้มันตอนเย็นฉันจะไปซื้อมันถ้ายังไงฝากดูแลมิตาลีด้วยนะเดี๋ยวฉันมา
ทำใจดีๆไว้นะ มิตาลีหยุดร้องได้แล้วทุกอย่างจะเรียบร้อย
จับตัวเขาไว้วันนี้ไม่ปล่อยเขาไปแน่
นี่
จู่ๆเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกันอะ ตอนแรก ก็เกิดน้ำท่วม ต่อมาก็เกิดแผ่นดินไหว จู่ๆมันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง ทำไมทุกอย่างมันเกิด แค่ที่นั่นที่เดียวกันอะ ไม่ ดูเหมือนจะมีอะไรผิดปกติ มันจะต้องมีเหตุผลสิ
โอ้โอ้
นี่นะ
โอ้นี่แหละ
เอาเลย เราจะอัดนายในบ้านนาย
เฮ้ย
ไม่ต้องออมมือเอาเลยบังอาจมาดูถูกเรา
นี่แหละ โอ้
อัดมันเข้าไป
โอ้ นี่แหละ
อัดมันเลยอัดมัน
โอ้โอ้ บ้าเอ้ย
ช่วยด้วย ฉันมานี่เพราะได้ยินเสียงพวกคุณ พวกเขาไล่ตามฉันมา
เอาละเราจะช่วยคุณอย่างแน่นอน
ใช่จะช่วยคุณไปกันเถอะ
ไป เข้าไป
<laughs> ต้องการให้ช่วยใช่ไหม
เราจะช่วยคุณเองพวกเราจะช่วยคุณ
ใช
เราจะช่วยอย่างเต็มที่เลยคอยดู
่ ใช่
เกิดอะไรขึ้นที่นี่ มันไม่น่า จะเกิดแผ่นดินไหวได้นี่ ถ้าเกิดแผ่นดินไหวทั้งอาคารต้องถล่มแล้วดูเหมือนไม่มีอะไรเสียหายยกเว้นบ้านหลังนี้เท่านั้นที่นี่เสียหายอยู่ที่เดียวได้ยังไงไม่ มันต้องมีอะไรผิดปกติ ทำไมบ้านหลังนี้เสียหายแค่หลังเดียวล่ะ
ฉันมานี่เพื่อขอความช่วยเหลือได้โปรดอย่าทำแบบนี้กับฉันเลยปล่อยฉันไปเถอะได้โปรด
เราจะปล่อยเธอไปที่รัก ถ้าเราได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วอย่างที่ไม่เคยได้จากใคร
เราไม่ต้องการทำลายชีวิตหรือว่าฆ่าใครทั้งนั้นเห็นไหมผู้ชายคนนั้นกลายเป็นพวกหลอกลวงเขาหลอกพวกเรา
บอกตามตรงฉันเองก็เกลียดพวกหลอกลวง โดยเฉพาะ พวกที่เป็นอุปสรรคของฉัน
เราไม่อยากเห็นต้นเหตุของปัญหาอะไร เราแค่อยากสัมผัสผิวที่เนียนนุ่มของคุณเท่านั้นนั่นแหละนะเราไม่อยากหยาบคายนี่ พูดอะไรหน่อยได้ไหมนี่ทำไมเงียบไปล่ะฮะพูดหน่อยสิพูดมา
<laughs> อ้าวพูดอะไรหน่อย
ใช่นี่ฉันไม่อยากมีปัญหาอะไรทั้งนั้นนะเธอต้องให้เราทำตามวิธีของเราไม่งั้นแล้วก็
เฮ้ย
ไม่งั้นจะทำไม
เรน่า ไปกันเถอะ
เสียงนั่น
ซานเจ ฉันมักจะฉลาดกว่าคุณอยู่เสมอฉลาดกว่าคุณเยอะ คุณกลายเป็นพรหมรากษสไปแล้วและไม่สามารถเปลี่ยนร่างได้คุณกลายเป็นปีศาจแต่ว่าฉัน ยังเป็นอปรจิตตา ฉันไม่ใช่คนที่เคยเป็น ไม่มีใครรู้ว่าฉันเป็นใครฉันเปลี่ยนสีผิวของฉัน ฉันเปลี่ยนรูปแบบแล้ว ฉันปิดบังตัวตนที่แท้จริง ฉันกลายเป็นคน ที่ไม่ใช่ตัวฉัน ฉันคือป้าอาปูและเป็นกระทั่งในตอนนี้ ต่อหน้าทุกคนฉันคืออาปู ฉันไม่ต้องปิดบังอะไรทั้งนั้นเพราะว่าฉัน กลายเป็นพรหมรากษสแล้ว <laughs> ยุกยุก ยุก หลานเป็นอะไรไหม
อาปูอาปูป้าอาปู
ยุก ใครทำแบบนี้กับหลานคนพวกนั้นเป็นใครยุกไม่ต้องกลัวป้าส่งพวกมันให้ตำรวจแล้วอย่าห่วงพวกมันจะไม่มากวนใจหลานอีก พวกเขาจะไม่มีวันกลับมา เร็วเข้าลุกขึ้นระวังด้วย อ๋อ ไหวหรือเปล่า ป้า
ริชาบนายทำอะไรเนี่ย
เธอบ้าไปแล้วเหรอทำไมไปที่นั่นคนเดียวอะ
ทำไมต้องดึงฉันด้วยล่ะ
เงียบเถอะนะเธอต้องตอบฉันมาก่อนเธอบอกจะไปร้านขายของชำเธอโกหกฉันเธอไปที่นั่นไม่บอกฉันทำไม
นี่ฉันไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่เรามามุมไบมีแต่เรื่องแปลกๆเกิดขึ้น
ไม่เห็นจะมีเรื่องแปลกเลยเธอคิดไปเองทั้งนั้นน่ะผมรากษสตายแล้วเขาตายแล้ว
แต่ภูลีพูดอย่างอื่นอีกอะ
เธอควรมากับฉันนะเธอสงสัยอะไรหรือว่าต้องการอะไรคุยกับฉันก่อนจะไปไหนมาไหนเองเรารีบไปเถอะหน้าไป
ทำไมฉันต้องบอกนายเราไม่ได้แต่งงานกันนายไม่ใช่สามีฉันนี่อะไรอะ
เราไม่ได้แต่งงานกันแต่เราอยู่ด้วยกันเหมือนสามีภรรยา ถ้าเธอเป็นอะไรไปฉันจะต้องรับผิดชอบผู้คนจะถามฉันว่าเธอเป็นอะไร แล้วเธอก็ไปที่นั่นเองอะที่นั่นมีคนงานอยู่ต้องเยอะมีอุบัติเหตุครั้งใหญ่เกิดขึ้นเธอก็ยังจะไปอะ
ฉันอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นมันดูเป็นเรื่องที่ผิดมหันต์เลยนะ
ทุกอย่างเรียบร้อยไม่ได้ผิดปกติอะไรผู้รับเหมายอมรับว่าเขาผสมทรายกับปูนและใช้วัสดุถูกๆจนเกิดเหตุวัสดุที่เขาใช้มันถูกเนอะกลับบ้านเถอะหน้าเร็วเข้าไป อย่ามาบังคับให้ฉันต้องขังเธอไว้ในบ้านเลยนะเข้าใจไหม
อะไรนะ
ล้อเล่นนะ แค่ล้อเล่นน่ะอย่ามองแบบนั้นสิ
ป้าอยากให้ผมช่วยป้าหลังจากที่ป้าทำกับราคีทำไม เพราะอะไร ยังไง
เพราะว่าหลานเป็นคนเดียวที่ช่วยป้าได้ ถ้าหลานช่วยป้าแล้วก็ ป้าจะช่วยหลานตอบแทน หลานต้องการเงินใช่ไหม
ป้ารู้ได้ยังไงอ่ะ
ป้าได้ยินพวกนักเลงมันบอกตำรวจนะ ว่าพวกมันทำร้ายหลาน เพราะว่าหลานไม่ใช้หนี้ ยุค
โอ้
หลานเรียกป้าว่าป้าอาปูป้าเป็นป้าของหลาน ยุคป้าไม่เคยทำร้ายใครเลยนะ ป้าไม่เคยทำอะไรผิดป้าไม่ใช่ปีศาจ ที่จริงพวกหลานทำกับป้าอย่างไม่ยุติธรรม ป้าแค่อยากให้ครอบครัวป้ากลับคืน ป้าต้องการความสุขเท่านั้นป้าจะสงบสุขตอนอยู่กับหลาน หลานเข้าใจนะ
ป้าบอกมาว่า อยากให้ผมทำอะไร
หาวิธีทำให้ป้ากลับไปที่บ้านหลังนั้น นะยุค
ผมจะได้อะไรตอบแทน
เงินไง ป้าจะจ่ายหนี้ทั้งหมดให้กับหลานป้าจะช่วยหลานจากพวกนั้นป้าจะล้างหนี้ทั้งหมดให้กับหลานเอง ป้าจะช่วยหลานเองนะ
ป้านี่นะ เมื่อ2-3 วันก่อนป้ายังเป็นยาจกแล้วจะหาเงินจากไหนมาจ่าย
ฟังนะยุคป้าจัดการทุกอย่างได้ไว้เป็นหน้าที่ของป้าเอง ป้าแค่ต้องการรู้ว่าหลานจะช่วยป้าไหม
ก็ได้ โอ้
โทษที ขอบใจมากนะ
ป้าอาปูป้าจะต้องกลับบ้านไปก่อน ไว้เราค่อยคุยกันทางโทรศัพท์นะ
จ้ะได้ มาลุกขึ้น ยุบ ขอบใจนะ หลานไม่รู้หรอกว่าหลานช่วยป้าได้มาก ขอบใจมากนะจ๊ะ
ครับ
พวกนั้นทิ้งให้ฉันต้องตาย เรน่าเรน่าช่วยฉันด้วย ชีวิตฉันตกอยู่ในอันตรายได้โปรดช่วยฉันด้วยขอร้องล่ะ
ไม่ ฉันช่วยคุณไม่ได้
เรน่าได้โปรดได้โปรดได้โปรดเมตตาฉันด้วยนะนะได้โปรดเมตตาฉันด้วย
ไม่ฉันจะไม่ช่วยคุณฉันจะไม่ช่วยคุณ
เรน่าเรน่า เรน่า ช่วยด้วย ช่วยด้วยเรน่า เรน่า เรน่า เรน่า
แผลนิดเดียวนะ
โอ้ย
มิตาลีมันแค่เจ็บนิดเดียวแต่ฉันเองก็ หมายถึงเธอทนเจ็บหน่อยนะจ๊ะ
ทำไมยุคถึงไม่รับโทรศัพท์นะ
มิตาลีเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงบาดเจ็บแล้วนี่คนอื่นล่ะทำไมยังไม่กลับมาอีก
ผมไม่รู้
อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นลุกขึ้นหลานยายขอนั่งด้วยคน
นี่
ป้าครับ
แม้เด็กสมัยนี้ช่างอ่อนแอปวกเปียกกับอีแค่น้ำต่ำก็ทำเป็นโอ้โอ้
โอ้โถ่
อู้เหมือนเจ็บปางตายไม่ใช่แค่น้ำแต่เป็นบ้านทั้งหลังยายบอกให้เธอไปตรวจตราบ้าน
ไม่
ดูสิคะเด็กที่น่าสงสารต้องเจออะไรคนบางคนเกิดมาอับโชค ทันทีที่พวกเขาเข้าบ้านก็เกิดเหตุวุ่นวาย
นี่ป้าอย่ามาหาว่าฉันอับโชคนะคะ
ว่าตายจริงทำไมฉันจะต้องพูดแบบนั้นจ๊ะฉันไม่ได้หมายถึงเธอทำไมจะต้องร้อนตัวด้วยดูดูแกดูเมียแกสิดูวิธีที่เธอเลี้ยงลูกเฮ้อเธอทำให้ลูกชายกลายเป็นวายร้าย ฉันหมายถึงยุคเขาอยู่ไหนเนี่ยทิ้งน้องสาวให้ต้องเจอกับเหตุการณ์เลวร้าย
เอ้าริชาร์ดเรนา ยุกอยู่ไหนนะทำไมยังไม่กลับ
ดูสิว่าหล่อนเป็นใครถึงได้ถามว่ายุคอยู่ไหนเอ๊ะทั้งสองคนเนี่ยพูดจากันยังไงทำตัวล้าสมัย
เออใช่ใช่ค่ะยายเราทำตัวล้าสมัยหลานชายยายถูกตามใจจนเสียคนน่ะ
ฮะ ไม่ต้องบอกฉันก็รู้ มันไม่ได้ทำให้ฉันประหลาดใจเลยดูสิเขาแทบจะไม่มีความ romantic อันนี้ฟังนะฉันจะเติมเต็มคำขอของเมียแกอย่างที่เขาพูดกันฉันจะจัดงานให้อลังการงานสร้างหลังจากนั้น ฉันจะส่งทั้งคู่ไปฮันนีมูนดีไหม
อะไรนะ
ยายคะ
อะไรล่ะทำไมต้องตกใจขนาดนั้นฉันไม่ได้ขอให้แกออกเงินสักหน่อยนี่เป็นของขวัญให้พวกเขา
ยายคะ
นี่ฟังนะคุณนิกรรมคุณจะต้องจ่ายให้กับอาหารสามมื้อนี้ ฉันจะบอกทีหลังว่าคุณต้องจ่ายอะไรบ้างตกลงไหมมาเร็วเริ่มเตรียมการได้แล้วจะมีงานต้อนรับคืนนี้ เขาไปแล้ว <laughs>